ขนาดหน้าแล้ง
หน้าแล้งค่ะใบร่วงหมดแล้วค่ะตอนนี้
อันนี้ใบร่วงนะคะ ก็ยังได้น้ำยางค่ะ
จ้ะ ได้คือเก่าได้คือจังยามฝนเลยค่ะ
ตัวนี้เนาะ แล้วน้ำยางมันเปอร์เซ็นต์ดีบ่แม่
เปอร์เซ็นต์ดีเอาไปรีดนี่ออก ได้600โลนี่ก็สิได้ออก100โลได้500โลจ้ะออกดีอยู่เปอร์เซ็นต์มันก็ดีๆมันก็เลยรีดบ่ออก
แม่ยกบกขึ้นมาให้เมืองแน่ นี่ แกะให้เมืองแน่แม่ ค่ะ นี่นะคะ สีมีดนะคะต้นนี้
สีมีดสองกระโปะเลยเนาะ
สองโปะ น้ำยางก็แข็ง หน้าแล้งถ้าอยากได้ผล กรีดยางหน้าแล้งก็ต้องลองใช้เอเวอเรสต์นะคะ
นิ่มดีไหม
นิ่มครับ
น้ำยางไหลแล้วเนาะ ไหลเต็มหน้าเนาะนี่เนาะ
ครับ
นะ
ต้นนี้นะต้นนี้จะเต็ม
เต็มหน้าแล้วตัวนี้เนาะ ดูครับผมขนาดต้นยางโทรมๆนะเปลือกแตกอย่างนี้เนาะ ยังมารักษาฟื้นฟูได้เนาะ เชื่อไหมทีนี้ว่าจะมีปุ๋ยตัวไหนมา
หาลิ้นหาถ้วยมาใส่
รักษาเนาะ นะมาดูตรงนี้ครับไหลดีนะครับนี่เห็นไหม มาลงฟื้นฟูยางหน้าตายด้วยปุ๋ยเอเวอเรสต์เราเนาะ
ครับ
นี่รอบที่สอง รอบแรกไม่มีน้ำยางพอเนาะ ยางออกแล้ว
ครับเริ่มออกเรื่อยๆ
ไหลเต็มหน้าแล้วเนาะ
ครับครับ
จากไม่มีน้ำยางเนาะไหลเต็มหน้า
ครับจะ
อ่า
แต่ก่อนนี้ไม่เคยใช้ปุ๋ยแบบนี้
อืม
ได้น้อย ตอนนี้ไม่ใช้ปุ๋ยนี้ได้เพิ่มขึ้นมาอีกมากครับ
ประมาณกี่กิโลคะ
เพิ่มขึ้นมาสัก ตันได้100 กว่าโล
อืมหลังก่อนใช้กับหลังใช้นี่รู้สึกเป็นยังไง
ก่อนใช้
ก่อนใช้เรายังไม่ได้ใช้ตัวนี้
ก่อนที่ผมยังไม่ใช้นะครับ จะน้อยได้น้อยกว่า แล้วพอมาใช้ตัวนี้ปุ๊บได้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสัก100 กว่าโลครับ
อ๋อแสดงว่าตอบโจทย์ดีนะ
แล้วตั้งแต่แม่มาเปลี่ยนมาใจปุ๋ยของเอเวอเรสต์เนี่ยเปลี่ยนจะได้ห้องไหม
อ๋อตอนนี้วันนั้นได้เกือบ800 โลเนาะ
เกือบ 800 โล
รอบนี้น่าจะเป็นปันโลอ่ะ
โอ้เกือบตันเลยแม่เนาะครับ
น่าจะปันโลอ่ะพอแล้วนะเพราะว่ามันได้พริกกูต้นเนาะ
ครับ ครับ นี่พี่กูต้นนะครับอันนี้8 มีด
รอบแล้วขายได้794 กิโลรอบนี้กะว่าน่าจะปันโลอ่ะมาต่ำกว่าปัน
น่าจะตันขึ้นนะ ครับ
ถ้าใครสนใจเจ้ายางปุ๋ยเอเวอเรสต์เนาะ
ครับ
ยางจะออกดี
ครับ
ออกดีกว่าที่เคยใจปุ๋ยยี่ห้ออื่นมา
ครับบางคน
ใจอันนี้ออกดี
ครับบางคน
รอบนี้จะได้เยอะกว่า
ครับครับ
น้ำยางมันออกดีเนาะครับ
ครับ
จากแต่ก่อนนี่นะใจนี่มันบ่ได้บ่กี่ร้อยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ใจเอเวอเรสต์เข้าไปนี่น้ำยางนี่700ต้นนี่สามารถได้ถึง900กิโล
อ๋อครับผมได้ก็ได้จะนั่งก็พอใจอยู่ครับเนาะ
พอใจอยู่ครับ
ครับ
แบบนี้
ใจละใจดีอยู่ครับปุ๋ยนี่คือว่า
ใจดี
ครับอันนี้ได้กี่เม็ดแล้วก็ครับเนี่ย
อันนี้ได้3 เมตรครับนี่มีที่3เลยครับนี่
อ๋อครับแล้วนี่ได้ใจปุ๋ยเอเวอเรสต์ไหมครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ตัวจริงเสียงจริงจากเกษตรกรผู้ใช้จริง อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลอง คิดจะเพิ่มผลผลิตน้ำยางพารา ฟื้นฟูต้นยางเปลือกแข็ง รักษาต้นยางหน้าตาย คิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอร์